ใครที่ไม่ดื่มนม ใครไม่ชอบดื่มนม ใครไม่เคยดื่มนม ตัวเล็กตัวเล็ก
สวัสดีครับ กลับเข้าสู่รายการ Running into the Game World นะครับ โอเค แล้วก็มาถึง part ที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้นะครับ ให้ไปดูเอาเองพอนะครับ โอเค ผมก็รีวิวมาติดต่อกันมานาน ไม่ได้ติดต่อกันครับ คือผมกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องรีบรีวิวเลยนะฮะ ตอนนี้ง่วงมากก็ต้องรีวิว โอเค ครับ ไปเถอะ เสียเวลาก็
I wonder if this is what Irving meant by answers.
เดี๋ยวให้คริสพูดจบก่อน
But obviously there's a connection here with Umbrella, and that's never a good sign.
We can worry about this later. First, we need to find out about Jill.
You're right. Let's see what we can dig up.
ก็คริสเรดฟิลด์กับเชลว่านะครับ ก็ได้เดินลงมา น่าจะเป็นใต้ดินมั้ง เอ้ย เออ ใต้ดินนะครับ เป็นใต้ดินของไทเซลที่แอบมาทำการทดลองที่นี่นะครับ นี่ก็คือต้นไม้นะครับ จุดเริ่มต้นของไวรัสทั้งหมดนะครับ แล้วมันก็อยู่มานานแล้วด้วย อยู่กับชนเผ่าแอฟริกานะครับ ต้นกำเนิดของไวรัสก็คือที่แอฟริกานี่เอง แต่ว่า อัมเบร่าเนี่ยก็น่าจะเอาไวรัสเนี่ย พวกเนี้ยไปทำการทดลองนะครับ ก็เลยแพร่กระจายไป ให้มันอยู่ใต้ดินอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว <laughs> ปะ เรื่องมันถึงบานปลายครับ ไปโอเค เฮ้ย ใช้เลยครับ เฮ้ย เอามาซะเยอะเลย ระเบิด คือคราวนี้เราต้องใช้ระเบิดจริงๆแล้วนะฮะ บอสตัวที่เราจะเจอนี่มันต้องใช้ระเบิด อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอกสาร เต็มแล้ว
Come on!
Roger.
Come on!
Okay.
เต็มยังวะ อ๋อ เชื่อว่าเต็มแล้วครับ
Give me a grenade.
Use this.
เอานี่มา
Give me a grenade.
Take this.
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
You grab it.
Okay.
เก็บได้เก็บไป เฮ้ย ตกใจ ฟิกเหวี่ยง เฮ้ย ฉีดเลยครับ ไม่เสียเวลา
Hey.
ปะ จะได้เหลือเนื้อที่ เนี่ยครับ มันก็
I don't know how,
เอามา ทำการทดลองกัน
but they could be using them to produce biological weapons. This is the facility from the picture, no doubt about it.
โอเค
Finally getting somewhere.
เฉือนได้ครับ เฉือนแล้ว เฉือนเล่นแม่งเลย นี่เป็นฝีมือของไอ้นั่นแน่เลยอะ ไป วิ่งวิ่ง
You grab it.
Roger.
I need ammo.
Use this.
Thanks for the help.
Thanks, partner.
หมุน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  โอ้โห เละเลยอะ แม่งเอ้ย ศพไม่สวย โอ้โห เละเป็นขี้เลยเนี่ย ใช่แล้ว กูว่าแล้ว ฝีมือไอ้ห่านี่
Careful. I saw something.
ปะ ออกได้ทางเดียว โอ้ย ไอ้ห่า จับสัตว์มาทดลอง เดี๋ยวยิงแม่งเลย ทำไม่ลงครับ หนู อุ้ย แพะ แบะ หมา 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 อย่าตื่น อย่าตื่นตกใจ สิ่งต่อไปที่คุณต้องเจอคือต้องระวังนะครับ นั่นไงแม่งมาแล้ว เฮ้ยกูมองไม่เห็น เฮ้ยเชี่ยโอ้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 ย เฮ้ยเออโอ้ยเจ็บ มันเจ็บจุงเบย ไม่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 ยาลิ้นมึงยาว กูเชื่อแล้วลิ้นมึงยาว เอ้ยมัน ตายซะ เอ้ย ไอ้ร้องน้ำหาอะไรเนี่ย กูหลอน ไอตัวเมื่อกี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะมันชื่อ ไลเชอร์เบสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไลเคอร์นะครับไลเคอร์บิทบาตาบีเทิลอะไรสักอย่างบีต้าอะไรเนี่ย คือไอตัวเมื่อกี้มันไวต่อเสียงนะครับ แต่มันมองไม่เห็นนะฮะ มันน่าจะพัฒนามาจากทีไวรัสนะครับตัวเมื่อกี้ ต่อไปก็ต้อง นะเจอมันอยู่ดีอะ คือบอกว่าขอบอกว่าตัว ขอบอกว่าพลังเลือดเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับไอตัวเมื่อกี้ถ้าคุณเจอเป็นฝูงนี่คุณลำบากแน่ครับ เอามาแลกกันมา
I need ammo.
Use this!
ไปกันเถอะ เฮ้ย เลดเฮิร์บ อะไรวะเนี่ยอ๋อ AK ครับ คือผมมีปืนแล้ว นี่ไง SIG 55556 ไม่ใช่แล้วอัพมาเยอะมาก ขอใช้แค่หามันเดียว ไอพวกนั้นดีกว่านะครับ
Thank God there weren't more of them.
Yeah, we wouldn't last in a fight with a whole horde.
เชื่อว่าอย่าเพิ่งเก็บคอยเติมเลือดให้ ไรเฟิลไม่ต้องการหรอก ปะไม่จำเป็น ของกูเต็มหมดแล้วเนี่ย อ๋อเปิดไฟครับเปิดไฟ ไม่ได้มีอะไรมากเปิดไฟฮะ
Come on!
Okay.
พร้อม
I don't think anyone notices.
โอ้โห โอ้โห เสียงมึง
Guess their senses are weak.
อย่าระวังนะครับ อย่า
Just to be safe,
ไม่ควรขยับตัวมาก
I should be as quiet as possible.
ค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ อย่าวิ่งนะครับ อย่าวิ่ง วิ่งคือ โอ้โห แบทแมนพังงาด ดูครับ มาดูใกล้ๆกัน มาดูใกล้ๆกัน นี่ก็คือ ไลเคอร์เบต้านะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าพวกเบต้าแล้วกัน อ่ะ พร้อมนะ เตรียม หนึ่ง สอง สาม ทีบ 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 แล้ววิ่ง ทีบ ทีบ